กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับพบหมอรามาในช่วงนี้นะคะ Meet the Expert ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวนะคะที่เอาใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของลูกน้อยของแต่ละครอบครัวเองค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเล็กนะคะเอ่อเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งมีลูกหรือคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเนี่ยคงจะให้ความสนใจนะคะและอาจจะเคยได้ยินโรคที่ว่าเอ๊ะทำไมเอ่อบางทีเด็กร้องไม่มีสาเหตุนะคะหรือบางคนเรียกว่าโรคโคลิกนะคะอยู่ดีก็ร้องขึ้นมานะคะแล้วก็ปล่อยไปเดี๋ยวหยุดเอง
ค่ะ อืม <laughs> ไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้อยากเข้าห้องน้ำไม่ได้มีการ
นะคะแล้วก็ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรกันเลยใช่นะคะ
เกิดอะไรขึ้นเลย
ใช่ซึ่งนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมอยู่ดีเด็กถึงร้องนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าเอ่ออาจจะมีสาเหตุอันนึงนะคะที่อาจจะเป็น
ค่ะ
ส่วนที่ทำให้เด็กเกิดอาการโคลิกนี้ได้นะคะซึ่งก็คือเป็นที่เราเรียกว่าการแพ้นมวัว
อืม
นะคะ
ก็เลยอาจจะทำให้มีอาการร้องไห้แบบนี้ขึ้นมาได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราฟังแบบนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดมีอาการแพ้นมวัวอาจารย์คะเราก็แค่ไม่ดื่มนมวัวอันเนี้ยมันก็สามารถช่วยได้แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้คือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ถูกไหมคะถ้าเป็นเด็กเนี่ยความยากก็คือเด็กบอกเราไม่ได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะก็ร้องอย่างเดียวเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความยากของการที่จะวินิจฉัยว่าเด็กแพ้นมวัวเนี่ยตั้งแต่เรื่องของเราจะวินิจฉัยได้ยังไงว่าเด็กคนนี้แพ้นมวัวนะคะรวมถึงว่าถ้าวินิจฉัยได้แล้วทำยังไงเพราะว่านมก็คืออาหารหลักของเด็กถูกไหมคะแพ้นมวัวทำยังไงดีนะคะจะไปกินนมอื่นได้ไหมหรือนมอื่นจะแพ้อีกไหมนะคะอันนี้ก็คือเอ่อความสำคัญของการที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการแพ้นมวัวในวันนี้นะคะก็ที่เราเล่ากันมาคือแค่ส่วนหนึ่งของ
อืม
หลักๆเรื่องของโรคแพ้นมวัววันนี้เราก็จะพาไปพบกับนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนลินีจงวิริยะพันธ์นะคะอาจารย์เป็นอยู่ที่สาขาวิชาโภชน วิทยาภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะคะภาควิชา กุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการแพ้นมวัวนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะในช่วงนี้ค่ะ Meet the Experts ค่ะ
นม อาหารมากคุณประโยชน์ ครบถ้วนไปด้วยสารอาหารหลักห้าหมู่ รับประทานได้ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ แต่ถึงแม้ว่านมจะมีประโยชน์มากมายขนาดไหน
ก็ไม่ได้หมายความว่าสุดยอดอาหารชนิดนี้จะไม่มีโทษต่อร่างกายเลยซะทีเดียว ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาแพ้นมวัว
ที่เราแพ้เราแพ้โปรตีนเวลาเราพูดถึงเราแพ้อาหารเนี่ยจะหมายถึงการแพ้โปรตีนที่อยู่ในอาหารนั้นๆนะคะนมวัวเนี่ยเป็นอาหารที่มีโปรตีนจากนมวัวเวลาเราแพ้ก็คือแพ้โปรตีนจากนมวัวนะคะอาการแสดงนี่ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการแพ้ บางคนก็จะมีแค่ผื่นคัน มีคลืดคลาด เป็นเสียงเสมหะ อาเจียน ท้องเสีย บางคนก็ถ้าเป็นรุนแรงมากก็จะมี ถ่ายเป็นเลือดได้นะคะ หรือว่ามีถึงขั้นที่หายใจไม่ออก หายใจไม่สะดวก อันนั้นก็เป็นแบบที่รุนแรง แพ้แบบรุนแรงได้ค่ะ มีมีทุกระดับค่ะ มีตั้งแต่ที่มาด้วยผื่นคันเฉยๆง่ายๆเออไม่ไม่รุนแรงกับมีถึงขั้นที่ว่าเป็นแพ้แบบแพ้รุนแรงที่ถ้าไม่ได้รักษาเนี่ยอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ที่พบบ่อยๆจะเป็นลักษณะของเสมหะ มีเสมหะเยอะ มีถ่ายเป็นเลือด เอ่อร่วมกับอาการทางทางระบบทางเดินหายใจ อันนี้ที่ที่จะพบได้ได้บ่อย เพราะอาการพวกนี้เป็นอาการที่ถือว่ารุนแรงที่ผู้ปกครองจะพามาเร็ว แต่ในขณะบางอาการบางอย่างเนี่ย เช่นผื่นผื่นแพ้ผื่นคันผื่นเอ่อเหมือนผื่นแพ้ทั่วๆไปที่หลายๆครั้งบางคนก็จะเข้าใจว่าเป็นแบบผื่นแพ้จากการสัมผัสเนี่ย บางทีผู้ปกครองก็ไปรักษาหรือว่ามีการรักษาเป็นเรื่องของผื่นแพ้อย่างเดียว โดยยังไม่ได้ทันโดยยังไม่ได้นึกถึงเรื่องแพ้ อาหารหรือแพ้โปรตีนนมวัวค่ะ ถ้ากลุ่มเสี่ยงถามว่าคือถ้ามีประวัติแพ้ในครอบครัว พ่อแม่แพ้ มีประวัติแพ้ในพี่น้อง มีมีพี่แพ้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างคือมีพี่น้องกันแพ้ อันนี้ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสแพ้ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะแพ้นะคะ แต่นี่ก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดการแพ้ได้ ในขณะที่บางคนไม่ได้ไม่ได้มีไม่มีปัจจัยพวกนี้ ไม่มีประวัติแพ้ในครอบครัว ถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมก็แพ้ได้ นะคะ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคือในผู้ป่วยที่บางทีไม่เคยแพ้มาก่อนเลย แต่มีภาวะเจ็บป่วย แล้วพอมีภาวะเจ็บป่วยเนี่ยก็เกิดเป็นการแพ้ตามมา เป็นแพ้แบบที่ถ้าภาษาเราเรียกก็คือทุติยภูมิ คือไม่ได้แพ้แบบปฐมภูมิ คือไม่ได้แพ้ตั้งแต่แรก แต่ว่ามีภาวะอื่นที่มากระตุ้นทำให้เกิดการแพ้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคืออาการมันจะเป็นตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยส่วนใหญ่เราจะทำวินิจฉัยได้ตั้งแต่เด็ก เพราะว่า คือโอกาสน้อยมากที่จะไม่เคยแพ้มาก่อนเลย แล้วแล้วพอไปเป็นผู้ใหญ่แล้วมีปัญหาแพ้ กรณีแบบนั้นเนี่ยอาจจะมีอย่างอย่างที่บอกค่ะ เป็นแบบทุติยภูมิคือมีปัญหาอื่น แล้วทำให้เกิดการแพ้ เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเนี่ยเจอตั้งแต่เด็ก ทีนี้ถามว่าเด็กนี่อายุเท่าไหร่ ในทารกแรกเกิด สองสาม วันแรกก็ก็มีโอกาสได้
สิ่งหนึ่งที่ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ คืออาการแพ้นมวัว เป็นความผิดปกติ ที่วินิจฉัยได้ยาก มีอาการเหมือนเด็กป่วยโดยทั่วไป จึงทำให้เกิดการหลงทางในการรักษาได้ บางครั้งมาในรูปแบบที่ทางการแพทย์เราเรียกว่า โคลิก ร้องกวนร้อยวันไม่ต้องทำอะไร ปล่อยไว้ สองถึงสาม เดือนเดี๋ยวก็หายได้เอง
ประเด็นที่สำคัญคือเราต้องได้สิ่งรับสิ่งที่แพ้แล้วทำให้เกิดอาการ อย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะว่าเราแพ้โปรตีนใช่ไหมคะนั่นหมายถึงว่าการกินเราได้รับโปรตีนนั้นๆเข้ามาแล้วถึงแล้วเกิดอาการนะคะอันนี้ที่สำคัญคือเราต้องนึกถึง นะคะถ้าถ้าเราไม่นึกถึงเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ให้การวินิจฉัยหรือว่าจะสงสัยว่าว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้นะคะแต่ถ้าถ้าเรามีประวัติเราซักประวัติก่อนหน้านี้สบายดีไม่มีปัญหาแล้วมาได้สิ่งอาหารที่มีโปรตีนที่มีโอกาสที่ที่ที่จะแพ้แล้วเกิดอาการ อันนั้นก็จะเป็นตัว ทำให้เรานึกถึงว่ามีโอกาสที่จะเป็นเรื่องของการแพ้อาหารในที่นี้ก็คือแพ้โปรตีนนมวัว นั่นหมายถึงเราต้องได้นมก่อนนมวัวก่อนไม่งั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ดีจะมาวินิจฉัยว่าแพ้โปรตีนนมวัวโดยที่ไม่เคยได้โปรตีนชนิดนั้นๆมาก่อนอันนี้ วินิจฉัยไม่ได้ค่ะ คือคืออาการแพ้ของทารกเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องเป็นเอ่อเป็นเพราะว่าเขาได้นมวัวคือทารกเนี่ยเรายังไม่ให้นมวัวอยู่แล้วนะ ทารกเนี่ยหลักๆของเราก็คือนมแม่ นะคะในกรณีที่ถ้าแม่เอ่อมีประวัติแพ้ หรือแม่ได้นมวัวมาแล้วโปรตีนนั้นมีโอกาสที่โปรตีนจากนมวัวที่แม่ได้มีโอกาสที่จะกระตุ้นให้ทารกแพ้ทั้งๆที่เขาไม่ได้รับทั้งๆที่ทารกไม่ได้รับนมวัว แต่ได้รับนมแม่เนี่ยถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมก็มีนะคะแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นน่ะโอกาสอุบัติการที่เราพบเนี่ยน้อยแต่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ การรักษานี่ก็คือต้องขึ้นอยู่กับช่วงอายุ ถ้าเป็นช่วงวัยทารก อาหารของเขาก็อาหารหลักของเขาคือนม นะคะถ้าเขาได้นมแม่อยู่ เราก็ให้นมแม่ต่อเราไม่งดนมแม่นะคะเราให้นมแม่ต่อประเด็นที่สำคัญคือแม่ควรจะต้องงดนมและผลิตภัณฑ์จากนม เพื่อไม่ให้มีโปรตีนจากนมวัวเนี่ยผสมออกมาในนมแม่นะคะแล้วแม่ก็เสริมแคลเซียมไป เพราะแม่เขาไม่ได้ไม่ได้ดื่มนมใช่ไหมแม่ก็เสริมแคลเซียมไปแล้วก็ให้ทารกได้นมแม่ต่อนะคะแต่ก็จะมีทารกอยู่ส่วนจำนวนหนึ่งซึ่งถึงแม้ แม่จะเลี่ยงแล้วเต็มที่ก็ยังมีปัญหาเรื่องแพ้โปรตีนนมวัว กรณีนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้ทารกได้ นมที่เป็นสูตรที่เราเรียกว่าเป็นนมสูตรอาหารทางการแพทย์ ที่ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องแพ้โปรตีนนมวัวนะคะอันนี้คือทารก ที่พอพ้นวัยทารกเนี่ยเขาเป็นเด็กเด็กพอเด็กพอพ้นพอแบบโตขึ้นมาเป็นเด็ก นมไม่ใช่อาหารหลักละ ถึงตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะได้อาหารสามมื้อ นมเนี่ยเป็นแค่อาหารว่างเพื่อเป็นแหล่งของแคลเซียม ซึ่งในกรณีในในช่วงอายุนั้นเนี่ย วิธีการดูแลคือถ้าเขาดื่มนมที่เป็นสูตรอาหารทางการแพทย์ได้ ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีปัญหาเรื่องรสชาติเขารับได้เราก็จะแนะนำว่าก็ก็เป็นนมสูตรอาหารทางการแพทย์ไปเพื่อเป็นแหล่งของแคลเซียมเขาจะเราจะได้ไม่ต้องมาผสมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่ถ้าไม่ได้รับไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทารกเอ่อเด็กไม่ยอมรับ นมซึ่งรสชาติมัน ไม่อร่อยเลย <laughs> ประมาณนั้นนะก็เนื่องจากอาหารหลักของเขาคืออาหารหลักห้าหมู่สามมื้อไงนะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนม นะคะ สิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ต้องแนะนำคือ ในกรณีที่เขาแพ้โปรตีนนมวัวเขาก็ควรจะงดนมและผลิตภัณฑ์จากนม กินอาหารห้าหมู่สามมื้อ และเสริมเป็นยาเม็ดแคลเซียมไป โดยที่ไม่ต้องดื่มนมและผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ การรักษาคือประเด็นที่สำคัญคือว่าถ้าเราวินิจฉัยเร็วรักษาเร็ว เอ่อส่วนใหญ่ส่วนส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่เลยนะคะหายนะคะอย่างเช่นถ้าเราวินิจฉัยเร็วภายในช่วงขวบปีแรกแล้วเราให้การดูแลรักษาเลี่ยงสิ่งที่เขาแพ้ ส่วนหนึ่งของผู้ของทารกที่มีปัญหาเรื่องแพ้โปรตีนนมวัวเนี่ยพอขวบหนึ่งอาการดีขึ้น ส่วนหนึ่งจะหาย ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะหายสองขวบหรือสามขวบเนี่ยหายเลยหายแบบหายหายเลยอะค่ะกลับมาดื่มนมเป็นดื่มนมเหมือนเด็กทั่วไปได้ แต่ประเด็นที่สำคัญคือต้องวินิจฉัยเร็ว และรีบให้การรักษา การรักษาก็คือหลีกเลี่ยงซะในช่วงที่เขามีในช่วงแพ้ของเขาเนี่ยเพราะถ้าเราหลีกเลี่ยงแล้วเนี่ยภูมิต้านทานเขากลับมาดีขึ้นแข็งแรงขึ้นในที่สุดเขาก็กลับมาบริโภคนมได้ได้เหมือนเด็กปกติทั่วไป ค่ะ
เมื่อลูกน้อยอันเป็นที่รักต้องมาป่วยด้วยอาการแพ้นมวัว ผลที่ตามมาอาจบั่นทอนจิตใจของหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายและใจของลูก ค่ารักษาพยาบาลที่แพงมาก แต่หนึ่งทางออกที่ใกล้ตัวและทำได้ง่าย ก็คือการให้นมแม่เป็นอาหารหลัก เพราะแค่คุณแม่ดูแลตัวเอง ทานอาหารหลักให้ครบทั้งห้าหมู่ เพียงแค่นี้ก็จะทำให้ลูกน้อยมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเติบโตต่อไป
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของเด็กทารกค่ะกับการให้ดื่มนมแม่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วสามารถดื่มได้จนถึงอายุประมาณกี่ขวบคะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเราก็อยากให้ดื่มให้มากที่สุดที่ทำได้นะคะ ก็อย่างน้อยปีหนึ่งถ้าทำไหวนะคะ ตอนนี้ก็มีการรณรงค์เรื่องนมแม่บางคนก็อยากให้มากกว่านั้นนะคะ ก็แล้วแต่แต่บางคนก็ไม่มีนมแม่เลยก็ ก็จะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของการแพ้นมวัวเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการที่คุณแม่คุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสังเกตนะคะว่าลูกเราแพ้ไหมนะคะคือที่อาจารย์ได้บอกไปว่าถ้าเราสังเกตว่าลูกเราแพ้นมวัวนะคะวินิจฉัยได้เร็วมีโอกาสหายขาดได้นะคะแล้วก็พอโตขึ้นเขาก็กลับมารับประทานนมวัวได้อีกหลังจากที่มีภูมิคุ้มกันที่ปกติแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งทานแคลเซียมเสริมนะคะถ้าเราแคลเซียมไม่พอตั้งแต่เด็กๆในอนาคต เมื่ออายุโตขึ้นเราอาจจะแคลเซียมไม่พอกระดูกเราไม่ดีนะคะกระดูกบางกระดูกพรุนได้ในอนาคตนะอันนี้ไปถึงระยะยาวเลยนะคะเพราะนั้นก็คือถ้าเราวินิจฉัยได้ดีนะคะแล้วก็รู้แล้วก็รีบรักษาอย่างที่อาจารย์ว่าเราก็จะสามารถให้เด็กหายขาดได้จากการแพ้นมวัวนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะคะ ถ้าเกิดลูกมีอาการต่างๆเหล่านี้ หรือว่ามีอะไรที่ผิดสังเกตไปเนี่ย สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นคือรีบพามาหาคุณหมอ แล้วก็จะได้มีการตรวจวินิจฉัยโรคนะคะ ว่าทารกน้อยเนี่ยป่วยเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะเอาว่ายังไงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้ละกันสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ในช่วงสุดท้ายของชั่วโมงแรกนั่นเองค่ะ ชั่วโมงหน้านะคะ กับลัดคิวหมอค่ะ อาจารย์ยังอยู่กับเราด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ยังมีอาจารย์นายแพทย์สหภูมิศรีสุมะค่ะ ภาควิชาอายุรศาสตร์จะมาร่วมตอบคำถามพูดคุยนะคะ ในช่วงของลัดคิวหมอ คุณผู้ชมสามารถกดโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์สอง ค่ะ สามห้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ ถึง ศูนย์ห้า เองนะคะ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมกันได้หรือว่าฝากคำถามกันก็ได้นะคะ ใน Facebook ค่ะ ที่รามา Channel เองค่ะ ช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
ค่ะ